แบสิบแดงนะคบเพื่อนๆสั่งมาทั้งหมดนะครับ4ใบนะครับดูเหมือนใบเดียวเลยใช่ไหมครับ1ใบนะครับ2ใบนะครับ3ใบแล้วก็4ใบนะครับเป็นแบงค์สิบบาทสษนแดงนะครับหายากมากๆนะครับหายากมากๆใบละเท่าไหร่ใช่ไหมครับใบละ50บาทนะครับพร้อมเดินทางแล้วนะครับสี่ใบนะครับชุดชื้นนะครับใส่กล่องนะครับไม่แน่นะครับเอแล้วนะครับเป็นแบบเก็บเงินไปทางไหมใช่ครับเป็นแบบเก็บเงินปทาง สติกเกอร์สีเหลืองมาเลยครับถ้าเป็นเก็บเงินปลายทางนะครับเพื่อนๆอยบกได้สีเหลืองนะครับก็แค่สั่งมาแบบว่าเก็บเงินปลายทางนะครับเพื่อนๆก็จะได้สติกเกอร์สีเหลืองนะครับ,บ,บ,รบ,เ,รบเพื่อนๆโอน,อนก็จะได้สติกเกอร์อสีขาวนะครับชุด เรียบร้อยนะครับแบงค์สิบอักษรแดงครับไปละห้าสิบบาทนะครับตอนรับของเพื่อนเพื่อนก็อัดวิดีโอมาด้วยนะครับเดีย๋ยวจะเอามาลงทิกตอกยูทูปเฟซบุ๊กนะครับรีวิวกับมาด้วยนะครับเพื่อนๆเรียบร้อยแบงค์สิบอักษรแดงไปละห้าสิบบาทครับ